จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นอีกหนึ่งจังหวัดทางภาคอีสานที่ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมีวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์อีกมากมาย ให้ได้เลือกซื้อเป็นของฝากทุกครั้งที่มาเยือนหนองบัวลำภู มะม่วงหนองสวรรค์ อร่อยดี มีประโยชน์ ทั้งมะม่วงสด มะม่วงกวน มะม่วงแช่อิ่ม ผลิตจากแหล่งปลูกมะม่วงพันธุ์ดีของจังหวัดหนองบัวลำภู โดยเกษตรกรที่มีความเชี่ยวชาญ และการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างรายได้ให้กับสมาชิกและคนในชุมชน สนใจสั่งซื้อมะม่วงคุณภาพ และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วง ติดต่อ วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่มะม่วงหนองสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู โทร 082-203-1125 เชิญร่วมช็อป ร่วมอุดหนุนสินค้าของดีจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับคนในชุมชน และร่วมสร้างโอกาสให้ผลิตภัณฑ์ชุมชน สามารถอยู่รอดและแข่งขันในตลาดสากล